สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาอัดคลิปแต่งหน้าด้วย แล้วก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการอธิษฐานจิตนะคะ บอกเลยว่ามันดีจริงๆ การที่เราก่อนที่เราจะไปทำอะไรตื่นมาเรานั่งสมาธิสักนิด ขอบคุณบอกรักแล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะนะคะ มันทำให้รู้เราตัวเราเองนี่แหละ มีความสุขค่ะ อันดับแรกเนาะ พี่ก็ไม่เลิกแบ่งปัน แต่พี่อาจจะไม่ได้ขายแบรนด์แม่ครูสิตาเท่านั้นเอง เพราะว่า พี่เคยกินเคยใช้ตัวเนี้ย แล้วมันกินใช้ดีนะคะ พี่เจาะกลุ่มลูกค้าที่นะคะ แบบนี้ของพี่มาตั้งนานแล้วค่ะ ลูกค้าที่คือจะช่วยเหลือคนที่ เขาไม่ได้มี ต้นทุนอะไรเยอะแยะ เขาอาจจะมีเงินเยอะกว่าพี่ แต่ลูกค้าพี่มีเงินเยอะกว่าพี่ด้วยซ้ำแต่เราก็อยากจะให้เขามีเงินเหลือเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องซื้อราคาแพงนะคะ พี่ก็เลยเน้นกินของถูกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรในระยะการขายของออนไลน์ จริงๆนะคะ ตอนช่วงที่พี่ขายดี พี่ไม่น่าหยุดขาย พี่น่าจะทำของพี่นะคะ พี่จะกลับมาขายใหม่นะคะ แต่พี่ก็ขายของพี่มาตลอดแหละนะคะ บวกกับการเรียนรู้ เพราะว่า เราก็อยากจะ ทำธุรกิจนะคะ ให้มันได้หลักล้านเนาะ เราก็เลยไปเรียนรู้ ต่อไปนี้เราก็จะไม่หยุดทำ เราจะทำจนกว่า มันจะได้ แต่สิ่งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนเคยนะคะ ตามหาความสำเร็จไหม เราวิ่งตามหามัน เมื่อไหร่ว่ามันจะเจอ แต่วันนี้พี่มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ พี่ก็ตามหาความสำเร็จมาทั้งชีวิตค่ะนะคะ แต่ความสำเร็จนั้น แต่ละคนเป้าหมายความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอยากมีเงินแสน บางคนอยากมีเงินล้าน บางคน หนูแค่หมดหนี้พี่ แล้วก็มีเงินเหลือเก็บ แค่นั้นหนูก็สบายใจแล้ว เนี่ย ประสบความสำเร็จไม่เหมือนกัน บางคนความสำเร็จของเขา แค่วันนี้เราเขาได้ตื่นมาแล้วก็มีลมหายใจอยู่นั่นก็คือความสำเร็จของเขา บางคนตื่นขึ้นมาได้มาทำคลิปสร้างคุณค่าช่วยเหลือผู้คน แค่นั้น ก็คือ ความสำเร็จของเขา เป้าหมายของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ ตื่นเช้ามา ถ้าเราอยากโชคดีนะคะ มุมมองนะ วิธีการคิดบวก แป้งไหม รองพื้นหรือยังไม่ได้ซื้อเลย พูดแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง ขอบคุณบอกรัก จากที่คุณไม่เคยเห็นค่าตัวเองอะเชื่อพี่เถอะว่าเฮ้ย ฉันก็ มีค่าในโลกใบนี้ฉันก็เก่งนะเว้ยฉันก็สุดยอดนะ คุณลองทำดูค่ะนะคะพี่นิดทำทุกวันแต่เนี่ยทำแล้วถึงมาบอกค่ะนะ ทำทุกเช้านะคะ จะทำให้ดูเลยก็ได้เนี่ยพี่เป็นคน จะอายทำไม ไม่อาย เพราะเราอยากจะช่วยคนอื่นอยู่แล้วค่ะอยากจะให้เขาโชคดี คนคนนี้ค่ะที่อยู่กับเรามาทั้งชีวิตแล้วช่วยเรามีมือจับข้าวกินช่วยเราทำงานร่างกายเราเนี่ยช่วยเราทุกอย่าง ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาแล้วทุกคน แต่ทุกคนไม่เคยเห็นค่าเขาเลยค่ะนะ ลองค่ะนะ ลองทำแบบนี้ตามพี่นะ บอกเลยว่าคุณจะรู้สึกดีคุณจะมีความสุขไม่ว่าคุณจะเดินไปไหนเจออะไรคุณก็ให้ขอบคุณบอกรัก มันจะทำหนึ่งแหละทำให้เรามีสติค่ะนะทุกครั้งที่ ความโลภเข้ามาหาเราหรือบางที มีเหตุการณ์ที่จะทำให้ อาจจะโมโหอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็นะคะ นั่งสักพักแล้วก็เตือนสติตัวเองนะคะ อย่าหยุดค่ะ อย่าหยุดกับสิ่งที่ เรากำลังตั้งเป้าไว้ใช่ไหม แล้วกลับไปอ่านเป้าหมายเราใหม่ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วเราจะหยุดทำไมนะคะ เราจงไปต่อนะคะเหมือนพี่นิดนะคะนะคะเราก็เคลียร์จิตตัวเองนะคะแล้วก็มานั่งทำ แบบว่าพี่โชคดีค่ะพี่มีครูดีนะคะ คือพี่แอดเป็นคนรอบข้างคือปัจจุบันนี้เนาะ เราเจอแต่กัลยาณมิตรที่คิดบวก เจอแต่คนประสบความสำเร็จ แตกต่างจากอดีตที่ผ่านมาค่ะเราเลือกคบคนไม่เป็น วันนี้ มันทำให้เรามีความสุขมากเราเลื่อนไปตรงไหนเราก็จะเจอแต่คนดีๆที่เขาคิดบวก มันมีความสุขนะ ทำแบบนี้กับตัวเองทุกเช้า ก่อนที่เราจะจับโทรศัพท์นะคะ ขอบคุณสมองนะฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวนะอันดับแรกให้อภัยก่อนนะเราขอโทษนะที่เราเก็บเอาแต่เรื่องราวไม่ดีมาใส่สมองต่อไปนี้เราสัญญาว่า เราจะเก็บเอาแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในหัวใจของเรา เราขอโทษเธอนะ บางทีเคยไหมคิดมากถ้าเราเก็บแต่เรื่องราวไม่ดีเข้ามาก็สลัดมันทิ้งซะ แล้วเราก็โปรแกรมพูดแต่สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองซ้ำๆย้ำๆขอบคุณผิวนะที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็กไม่ว่าตอนนี้คุณใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยู่ให้คุณรู้สึกว่าต่อไปนะ ผิวของเราอ่ะจะหน้าใสหน้าเด็ก ขอบคุณฟันของฉันนะที่ช่วยฉันบดเคี้ยวข้าวถึงทุกวันนี้เธอน่ารักมากเลยนะ เธอยิ้มเก่งเธอน่ารักมากเลยนะนิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะชมตัวเองด้วยนะคะ ทำไมเธอสวยแบบนี้ทำไมเธอน่ารักมีเสน่ห์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณหูนะที่รับฟังแต่เรื่องราวดีๆส่วนเรื่องไม่ดีนะไม่รับเอามาในสมองนะคะไม่เอาขอบคุณหัวใจของฉันที่กล้าแกร่งฉันรักเธอนะ ขอบคุณมือทั้งสองข้างนะฉันรักเธอนะ ขอบคุณตับไตไส้พุงปอดฉันรักเธอนะขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่ทำให้ฉันมีคุณค่าฉันรักเธอนะ ขอบคุณขาทั้งสองข้างที่อยู่กับฉัน นำพาฉันไปทุกพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองขอบคุณเธอนะฉันรักเธอนะพูดแต่คำดีๆให้กับตัวเองทีเนี้ยนะคะ มือของฉันหยิบจับอะไรก็ได้แต่เงินแต่ทองนะคะชีวิตฉันดีดีชีวิตฉันมีความสุขไม่ว่าตอนนี้ชีวิตจะเป็นยังไงให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราดีดีค่ะเรามีความสุขมากๆกับชีวิตของเรานะปัจจุบันนี้นะคะ ให้เรารู้สึกแบบนี้ว่าชีวิตเราดีดีค่ะไม่ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงนะคะ เชื่อไหมครอบครัวของเราค่ะ นะคะ เราก็ไม่ได้ มีเงินเหลือเฟืออะไรมากมายแต่เราอธิษฐานจิตให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้มันก็เหลือเฟือแล้วเรามีแล้วเราพอแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็ ถึงเวลามันเข้ามาเอง อธิษฐานจิตขอบคุณบอกรัก แล้วเงินเข้ามาแล้วขายของอะไรก็จะขายดีเงินก็จะไหลมาทีมาทีเนี้ย เขาเอิ้นนี่อย่างพี่น้องณตอนนี้ถ้า ครอบครัวเราก็เจอหนทางที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทางตันนะคะก็ ยัง ทำใจสบายได้เลยค่ะนะคะมีอย่างก็กินนั่นจ้ะนะคะ มีอะไร คะนี่อย่างพี่น้อง ไม่ได้เอาพัดลมมา มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น ถ้าวันนี้เราใช้สติ ในการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวเรา ถ้าวันนี้เราไม่มีทางออกใช่ไหม นั่นแหละให้คุณบอกรักขอบคุณคุณซ้ำๆแล้วทุกคนจะมีสติขึ้นมาทันที ไม่เชื่อลองทำค่ะขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ แล้วคุณจะเห็นค่าในความรักนะคะ คุณจะรักกันมาก ในครอบครัวค่ะ ไม่เชื่อลองทำนะพี่นิดทำแล้วก่อนนะพี่ทำมาในระยะละเกือบปีค่ะนะคะ มีไหมมีก็มีเผลอหลุดฟูค่ะนะคะ แต่ก็ดึงตัวเองมาได้ตลอดนะคะ ดึงมาแล้วดียังไงนะคะการที่เราไม่คิดลบอะดียังไง มันทำให้ตัวเราเองนี่แหละค่ะมีความสุข มันไม่ได้ช่วยให้ใครมันไม่มีผลเสียอะไรกับใครค่ะ มันมีผลดีกับตัวเราเอง ในการที่เราทำแบบนี้ แล้วก็ชื่นชมตัวเองนะคะ ฉันจับอะไรมาขายก็ขายได้ฉันขายอะไรก็ขายดี คือมียอดขายถล่มทลายก็ว่ากันไปมีเงินเก็บนะคะเมื่อถ้า คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเงินเก็บใช่ไหมก็บอกตัวเองว่าต่อไปนี้ฉันหามาได้ฉันจะมีเงินเหลือเก็บนะคะ ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้ฉันมีเงินเหลือเก็บ ฉันมีเงินเหลือเก็บให้พ่อให้แม่ฉันมีเงินเหลือเก็บทำบุญ ฉันมีเงินเก็บเพื่ออนาคตนะคะ เราปลดล็อกตัวเองไปเรื่อยๆนะคะเพราะมีผู้ใดเป็นมาตั้งแต่เกิดจ้ะนะคะเหมือนพี่นีนะเข้ามาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเนี่ยกฎจักรวาลเนี่ยปกติเราก็ใช้อยู่แล้ว แต่ส่วนมากอ่ะ มันจะใช้ไปทางลบๆ คลิปยาวแล้ว10 นาทีอ่ะ10 วินาทีจริงนาทีเดียว ไม่เป็นไรหรอกลง YouTube ขอบคุณที่ทำให้ฉันหน้าท้องแบนราบนะคะ ขั้นหน่อย โอ้ยตรงนี้มันมีป้ายอะไรก็ไม่รู้ เสื้อเนาะ ก็ลองเอาไปทำดูค่ะไม่เสียหายนะคะ ขอบคุณบอกรักเขาซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ขอบคุณทั้งชีวิตก็ได้ค่ะบอกเลยว่า คุณจะได้ คุณปรารถนาสิ่งใดอ่ะมันคุณเหมือนคุณมียักษ์จินนี่อ่ะคอยช่วยเหลือคุณเลย กี่โมงแล้ววันนี้ลูกชายอุตส่าห์ตื่นเช้าแล้วเนี่ย พี่ว่าจะ สอนการบ้านลูกแต่เช้าเลย สงสัยพี่ต้องไปเข้ามาเรียนรู้การแต่งหน้าใหม่แล้ว พูดอะไร